สวัสดีจ้า วันนี้ช่องหมวกเวทจะมาเล่าเรื่องไลโนเวลเสียง หรือจะเรียกว่านิยายเสียงก็ได้ ในเรื่อง B B เวอร์ ภาคทวีปมืด วงเล็บดันเจียน เรื่องราวจะอยู่ในเล่มที่ 1 บทที่ 12 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปรับชมได้เลยจ้า และฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้า
บทที่ 12 ยุ่งเหยิง ระหว่างที่เดินทางอยู่โกเลมลอบสังหารเข้ามาไม่หยุด แต่พวกมาอยู่ข้างในรถใหญ่โกเลมลอบสังหารตัวเล็กเลยโจมตีไม่เข้าเลย ว่าแต่ดูดีๆแล้วก็ใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ยว่าแต่ทำไมฉันต้องมาอยู่ในนี้นะเนี่ย ลาเต้กล่าวเช่นนั้น ใช่แล้วพระซีโร่ให้ลาเต้ไปสิงกล่องเหล็กใบหนึ่งพร้อมกับแยกตากับปากไว้ให้ด้วย ระหว่างที่ลาเต้โวยวายทั้งสองคนไมค์กับพัดก็หันมาถามกันว่า ถึงเราจะอยู่ในนี้แต่ว่าซีโร่เป็นยังไงกันนะ แล้วทั้งสองคนหันมองแซโร่จากหน้าต่างแต่ซีโร่ไม่อยู่แล้วตรงที่เดิม ไปไหนของเขากัน ทั้งสองคนก็หันมองไปรอบๆอยู่ตรงนั้นไงข้างบนเลยข้างบนตึกน่ะ ลาเต้กล่าวเช่นนั้น และทั้งสองคนก็หันมองตามที่ลาเต้บอกก็เจอจริงๆแซโร่กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ข้ามตึกอยู่ ทำได้ยังไง รถนั้นไม่มีเวอร์ชั่นกระโดดอย่างนั้นนะ ไมค์กล่าวเช่นนั้น อ๋อก็เจ้านั่นชอบรถนะ มันฝึกบ่อยๆเลยถึงทำแบบนั้นได้ ลาเต้กล่าวกับไมค์เช่นนั้นแล้วสำรวจตัวเองอยู่ ชอบรถหรอชอบรถก็ทำแบบนั้นได้เลยเหรอ ไมค์กล่าวถามลาเต้เช่นนั้น จะให้บอกได้ยังไงกันเล่าว่าใช้ความสามารถของเกมนะ ลาเต้คิดในใจแล้วหันมากล่าวกับ ไมค์ เรากับเธอก็เป็นคนชอบสมบัติใช่ไหมดูเงินนี้ออกใช่ไหมว่าของปลอมหรือของจริง แล้วลาเต้ก็ยกเหรียญอันหนึ่งขึ้นมา ไมค์กับพัดยื่นมาหน้าเข้ามาใกล้ ของปลอมไมค์กล่าว พัด ตกใจ เอนี่เหรียญปลอมเหรอฮูก แล้วพัดก็ดูให้ละเอียด ดูยังไงเป็นเหรียญทองนะฮูก ไม่ใช่ของจริง ไมค์กล่าวแล้วไงก็จับให้เหรียญเปลี่ยนสภาพพอเหรียญเปลี่ยนสภาพแล้วทองที่ติดอยู่ก็ลอกออกกลายเป็นเหรียญเงินธรรมดา ก็แบบนี้ไงมีแค่ผิวหน้าที่เป็นทอง ไมค์กล่าวแล้วกำลังจะเก็บเหรียญเงินใส่กระเป๋า อย่างนี้เองเหรอฮูกพัดกำลังกล่าวคำนั้นไม่จบลาเต้ก็เข้ามาแย่งพูดว่า คุณไมค์ขอรับนั้นของกระผมนะขอรับกรุณาคืนมาด้วยนะขอรับ ลาเต้กล่าวก่อนที่ไมค์จะเอาเหรียญเข้ากระเป๋า ไมค์ก็เอะใจแล้วยื่นให้ลาเต้ ก็แบบนี้แหละไมค์ถ้าชอบอะไรแล้วก็สามารถชินกับนั้นได้ ลาเต้กล่าวกับไมค์แล้วใช้ปากงาบเหรียญที่ไมค์ส่งมาคืน นั่นสินะความชอบจะเซียนก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ไมค์กล่าวแต่มือก็ไม่ยอมปล่อยมือออกจากเงินเลย ปล่อยสิลาเต้คิดในใจเช่นนั้นเพราะปากกำลังคาบเงินอยู่ ไมค์ก็กำลังดึงเงินที่ให้ไปกลับมา ส่วนลาเต้ก็ดึงเงินกลับมา และทั้งสองคนก็ผลัดกันดึงเงินไปมา เข้าใจแล้วฮูกสองคนนี้บ้าสมบัติสินะแล้วแซโร่เป็นยังไงบ้างนะฮูก พัดคิดในใจแล้วหันมอง แซโร่ก็ขับรถวนข้ามตึกไปมาอยู่ เหตุการณ์แบบนี้ก็ผ่านไปเรื่อยเปื่อย30 นาทีผ่านไป ถึงแล้วสินะที่หมายที่พัดว่า ไม่กล่าวแล้วพัดก็พยักหน้า ข้างหน้าที่พวกซีโร่ก็เห็นเป็นที่โล่งกว้างใหญ่มาก เอาล่ะนะจะจัดการให้ได้ภายใน10 นาทีให้ดู แล้วไมค์ก็เร่งเครื่องเดินทางต่อไป พอไปถึงกลางที่โล่งแล้วก็ได้ยินเสียงสั่นสะเทือน แล้วทุกคนก็มองไปรอบๆก็เห็นบางอย่าง จริงด้วยสินะอย่างที่พัด อธิบายจริงๆกองทัพนับหมื่น กลับไปยังเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ตอนที่พัดอธิบาย เหตุผลที่คนของฉันตายทั้งหมดก็คือกองทัพนับหมื่นไงละฮู้ พัดกล่าวเช่นนั้น ตายแล้วว่าแล้วเราจะสู้ยังไง ลาเต้กล่าวด้วยความตื่นตูมเช่นนั้น เงียบก็ฟังคำอธิบายให้จบก่อน แซโร่กล่าวเช่นนั้นกับลาเต้ จะพูดต่อเลยนะฮู้ กองทัพมีนับหมื่นเป็นกองทัพที่ไม่กระจอกหรอกนะ เพราะคู่ต่อสู้ที่พวกเราผ่านมาจะเพิ่มจำนวนมากมหาศาล พัดกล่าว หาแค่ตัวเดียว ก็ต่อสู้ยากจะตายอยู่แล้ว ลาเต้กล่าวเช่นนั้น หาที่ผ่านมามันยากตรงไหนไม่ทราบพูดซะโอเวอร์อีกแล้วนะแกเนี้ย แซโร่กล่าวกับลาเต้เช่นนั้นแล้วก็ฟังที่พัดพูดต่อ ถึงจะมีพวกที่เคยผ่านมาแต่ว่าพลังจะลดลงครึ่งหนึ่ง ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ยากอะไรแต่ถ้ามันยิง100 นัดเข้ามาก็คงจะหลบยากกับสินะเป็นไงเรื่องนึกอยากฆ่าฉันขึ้นมาแล้วบ้างไหมฮู้ พัดกล่าวเช่นนั้น ที่ถ้าใช้เกมทำลายล้างได้ละก็เป็นเรื่องง่ายแท้ๆแซโร่คิดในใจ ก็ไม่มีปัญหาหรอก ถ้าใช้ 100% วิ่งไปมาก็พอจะจัดการได้อยู่ถึงจะใช้เวลาก็เถอะ แซโร่กล่าวเช่นนั้น ไม่มีปัญหาหรอกให้พักหนึ่งวันมีเวลาเตรียมการตั้งเยอะผ่านได้แน่ ไม่กล่าวเช่นนั้น อะไรกันเจ้าพวกนี้ไม่กังวลบ้างหรือไงฮูกคิดอย่างเดียวคือจะออกจากที่นี่ให้ได้สินะฮูกฝันหวานไปหน่อยแล้วมั้งเอาเวลานั้นมาฆ่าฉันดีกว่า พัดคิดในใจเช่นนั้น จบการอธิบายกลับมาปัจจุบัน จริงด้วยกองทัพนับหมื่นเอาไงดีล่ะ ลาเต้กล่าวด้วยเสียงสั่นๆเช่นนั้น ลืมบอกไปฮุกดันเจียนโซนกองทัพจะไม่มีวันมืดเหมือนทางที่แล้วนะจะจัดเต็มก็เชิญเลย พัดกล่าวเช่นนั้น เดี๋ยวมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะกองทัพนะกองทัพ ลาเต้ก็ยังร้อนรนอยู่อย่างนั้น และข้างหน้าก็มีพวกโกเลมชั้นที่หนึ่งอยู่แถวหน้าสุดเลยแล้วพวกอสูรนกแมงมุมและกางเขนก็คนอยู่ในกองทัพนั้น แถวหน้ามีแต่พวกกระจอกจริงๆถ้าใช้ปืนธรรมดากว่าจะยิงแต่ตัวเสร็จคงใช้เวลานานแน่ ช่วยไม่ได้นะเปิดประเดิมด้วยอันนี้แล้วกัน ไมค์กล่าวแล้วก็ค้นหมวก บนฟ้าฉันจะจัดการเองฮู้โกเลมนกอ่อนลงครึ่งหนึ่งไม่ใช่ศัตรูของฉันหรอกฝากจัดการข้างล่างด้วยนะ พัดกล่าวแล้วกำลังจะออกไป แซโร่ก็ขับรถมอไซค์ขึ้นมาบนหลังคารถใหญ่ตรงกับที่พัดจะออกพอดี ไมค์ขอบูเมอเรงด้วย แซโร่กล่าวเช่นนั้น เดี๋ยวทั้งสองคนกลับมาก่อนแซโร่เข้ามาข้างในด้วย ไมค์กล่าวกับทั้งสองคนเช่นนั้น จะให้ลงไปทำไมพวกบินกำลังเข้ามาใกล้แล้ว เอาหน้าเข้ามาก่อน ไมค์ตะโกนพูดและพูดขัดพัดเช่นนั้น ทั้งสองคนช่วยไม่ได้แล้วลงมาข้างในรถ เปิดระบบต่อต้านอากาศยานไมค์ กล่าว หลังคาก็เปิดออกและมีอะไรให้คล้ายปืนยิงมิสไซล์ออกมาจากหลังคาเต็มไปหมด ไอ้นั่นสินะ อันที่จัดการโกเลมกางเขนกับพวกกระต่ายโกเลม ใช้อาวุธแรงขนาดนั้นจะดีหรอ ลาเต้กล่าวถามไมค์เช่นนั้น มาพูดอะไรป่านนี้จะยิงแล้วนะ แล้วไมค์ก็กดปุ่ม มิสไซล์นับพันลูกก็ถูกยิงออกไป ซวยละสี dungeon จะพังไหมเนี่ยพังได้ก็ดีสิจะได้ออกไปได้เร็วๆเลย ลาเต้คิดในใจเช่นนั้น จากนั้น missile ก็ถูกเป้าหมายและก็เกิดแสงสว่างจ้า จนมองไม่เห็นและเสียงดังมากจนทั้งสามคนเอามือปิดตาปิดหูไว้ อะไรกันแรงระเบิดนี่ขนาดเผ่านักประดิษฐ์ยังไม่มีอะไรที่แรงขนาดนี้เลยนะฮูกในช่วงสงครามที่ฉันอยู่นะ พัดกล่าวเช่นนั้น ผ่านมา 1,000 ปีแล้วไม่ใช่เหรอมันต้องมีอะไรพัฒนาบ้างสิ ลาเต้กล่าวกับพัดเช่นนั้น จริงด้วยนะอยู่ได้ดันเจี้ยนนี้นาน แต่ว่าจบสงครามไปแล้วในยุคที่สงบสุขอย่างนี้ยังต้องมีการพัฒนาอาวุธขนาดนี้อีกหรอฮูก พัดคิดในใจเช่นนั้น ระหว่างที่พูดและคิดกันแสงจากการระเบิดก็จางลง สมกับที่ยิงไป 1,000 ลูกศัตรูลดไปครึ่งหนึ่งแล้ว แซโร่กล่าวเช่นนั้น ลาเต้กับพัดทำหน้าตกใจจากคำพูดของแซโร่ เฮ้ยเอาจริงดิ ลดไปครึ่งหนึ่งเลยหรอและที่สำคัญแกรู้ได้ยังไง ลาเต้กล่าวกับแซโร่เช่นนั้น อย่างนี้พวกเราจะได้ออกโรงไหมเนี่ยฮูกถ้ายิงอีกครั้งละก็คงจบการต่อสู้นี้ได้เลย พัดกล่าวเช่นนั้น ก็เกมไงฉันใช้เกมวิทยาศาสตร์เรียกว่าดวงตาแห่งการสังเกตแล้วกัน แซโร่ตอบเช่นนั้นกับลาเต้ แล้วตอนที่โกเลมลอบสังหารทำไมถึงไม่ใช้ อันนี้กันล่ะฟะ ลาเต้ถามแซโร่เช่นนั้น ก็เคยบอกมาแล้วนะว่าฉันเล่นใน V50 เกมทุกเกม ทุกเกมก็จะมีข้อเสียอย่างดวงตานี้ข้อเสียคือมองในความมืดไม่ได้ ซีโร่อธิบายกับลาเต้เช่นนั้น ไม่ตอบคำพูดของพัดก่อนหน้านี้ โทษทีนะถึงเวลาที่ต้องสู้ตัวเองแล้วล่ะ ถ้ามีสัก5 วันคงจะจัดอาวุธให้เยอะกว่านี้ ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะจะได้ให้เวลาเพิ่มแท้ๆพัดกล่าวกับไมค์เช่นนั้น ก็ตอนนั้น เธอทำหน้าอยากจะตายเร็วๆถ้าผ่านไป1 วันนะก็เลยต้องรีบให้เธอเห็นพลัง ไมค์ตอบพัดเช่นนั้น งั้นหรอ พัดกล่าวด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิด จริงๆแค่อยากออกไปเร็วๆเท่านั้นแหละ ไมค์คิดในใจเช่นนั้น เอาล่ะเหลือ 5,000 ตัวแล้วไมค์ขอบูมเมอเรง ชีโร่กล่าวเช่นนั้น ไมค์กดปุ่มแล้วหนึ่งแล้วบูมเมอเรงก็ออกมาฉันก็โยนให้แซโร่ เอาแล้วนะจัดเต็มครั้งที่สอง ไมค์กล่าวแล้วไมค์ก็กดปุ่มอีกครั้ง ปืนใหญ่ออกมาทุกสารทิศอันที่คล้ายกับปืนใหญ่ที่ยิงโกเลมกางเขน และปืนใหญ่นั้นมันออกมาจากรถใหญ่ทั้งข้างบนด้านข้างออกมาเต็มคันรถใหญ่เลย อีแบบนี้คงไม่ได้ออกโรงซะแล้วและตายเรียบแน่พวกมัน ลาเต้กล่าวเช่นนั้น ถนอมแรงไว้ก่อนดีกว่าจะได้ไม่ต้องใช้เกมขว้างอาวุธก็ได้ให้สิ้นเปลืองศัตรูเยอะขนาดนี้จะปาไปตรงไหนก็ถูกอยู่ดีใช้กำลัง 100% โยนไปทีเดียวแล้วกัน แล้วแซโร่ก็ขว้างบูมเมอเรงไป บูมเมอเรงก็พุ่งไปโจมตีโกเลม แต่โกเลมแมงมุมที่อยู่ในฝูงใหญ่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างเข้ามาก็ได้ใช้ดาบขาของมันมาป้องกัน เพราะกำลัง 100% แมงมุมโกเลมไม่สามารถกันได้และก็โดนตัดขาดไปตามระเบียบ ระหว่างที่บูมเมอเรงจะวนกลับมาก็ได้ทิ้งก้อนดำๆเล็กๆลงพื้นเอาไว้อยู่ท่ากลางกองทัพ และบูมเมอเรงได้ปล่อยก้อนดำๆ3รอบแล้ววนกลับมาหาซีโร่ การปาครั้งเดียวจัดการได้แค่100ตัวเองหรอเอาเถอะคิดไว้แล้วก็ไม่น่าแปลกใจหรอก เพราะไม่มีเกมอาวุธหนักเลยต้องใช้ท่า 100% ถ้าคว้างไปเรื่อยสักวันก็จัดการให้เองแต่พระไมได้ทำให้ลดไปครึ่งหนึ่งเลยช่วยได้มากเลย ซีโร่คิดในใจเช่นนั้น ด้านไมค์ก็เตรียมปืนใหญ่เต็มคันรถเรียบร้อยแล้วก็เตรียมจะยิง แซโร่จัดการฝั่งขวาอยู่สินะงั้นฉันจะจัดการทางซ้ายกับตรงกลางแล้วกัน เอาล่ะยิงได้ ไมค์กล่าว แล้วก็ยิงไปหนึ่งนัดหนึ่งนัดนั้นเป็นแนวตรงทำให้พวกโกเลมที่อยู่ในรัศมีทางตรงถูกจัดการไป และลูกกระสุนหนึ่งนัดนั้นก็ยาวไปชนกับผนังข้างประตูที่จะลงไปชั้นต่อไปซึ่งพวกไมค์ยังไม่เห็นประตูถัดไปเลย พอยิงชนกำแพงแล้วดันเจี้ยนก็สั่นสะเทือนนิดหนึ่ง โกเลมนกที่ยังเหลือก็เข้ามาโจมตีพวกไมค์ ไม่มีปืนต่อต้านอากาศเหลือแล้วสินะต่อไปฉันจะออกไปเองแล้วกันฮูก ระหว่างที่พัดกล่าวเช่นนั้น แต่ก็มีปืนใหญ่อันนึกขยับแล้วยิงไปที่โกเลมนกสลายไป3ตัว ยังเหลือปืนต่อต้านอากาศอยู่อีกหรอฮูก พัดถามไมค์เช่นนั้น ไม่นะปืนนี้ไม่สามารถยิงบนอากาศได้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ระหว่างที่ไมค์กำลังร้อนรนตรวจสอบว่าปืนมีปัญหา อะไร และลาเต้ก็พูดขึ้นมา บนฟ้าฉันจัดการเองแซโร่ให้ฉันเข้าสิงปืนใหญ่และให้ช่วยเหลือไมค์ มันบอกแบบนั้นน่ะ ฉันไม่ได้ออกโรงแล้วอีกแล้วหรอฮูก พัดคิดในใจเช่นนั้น ช่วยจัดการช่วยกับฉันหน่อยได้ไหมฉันยิงได้แค่2ตัวต่อนัด ลาเต้กล่าวเช่นนั้น อืมได้ฮูก พัดกล่าวด้วยเสียงรู้สึกดี1ตัวถือว่ายากแล้วนะแต่เล่นยิงทีเดียวก็ร่วง2ตัวเลยหรอ ทำได้ยังไงกันเนี่ย ไมค์กล่าวเช่นนั้นกับลาเต้ ความลับน่ะ ลาเต้กล่าว ก็เป็นเกมของแซโร่นั่นแหละ ลาเต้คิดในใจแล้วนึกถึงคำพูดที่ซีโร่กับลาเต้ก่อนหน้านี้ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ลาเต้ฉันไม่ปล่อยให้แกไร้ประโยชน์หรอกนะจะให้แกช่วยไมค์ต่อสู้ด้วยแล้วกัน แซโร่กล่าวเช่นนั้นกับลาเต้ หาจะช่วยอะไรได้การต่อสู้ของฉันเป็นระยะประชิดนะ พวกแกเล่นโจมตีระยะไกลตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไม่ใช่เหรอระยะใกล้แบบฉันจะมีประโยชน์อะไร ลาเต้กล่าวเช่นนั้นกับแซโร่ จะให้สิงในปืนใหญ่แล้วยิงช่วยไมค์ ซีโร่กล่าว ของบอกอะไรไว้ก่อนนะฉันไม่ได้ยิงปืนแม่นขนาดนั้นหรอกนะ ลาเต้กล่าว รู้แล้วจะใช้ดวงตาแห่งวิทยาศาสตร์ แซโร่กล่าว ไอ้ดวงตาที่จับจำนวนได้นะหรอมีเวอร์ชั่นอื่นในดวงตาอีกหรอ ว่าแต่ใน skill ของฉันตรวจจับว่านายยังเอาอาวุธปืนออกมาไม่ได้แล้วทำไมถึงใช้ดวงตานี้ได้ล่ะ มันเป็นเกมที่ต้องใช้กับปืนไม่ใช่หรอชักจะงงกับระบบแล้วนะเนี้ย ลาเต้ถามเช่นนั้น เดี๋ยวจะอธิบายสิงไปก่อน แซโร่กล่าว และให้ลาเต้สิงเข้าไปในปืนใหญ่ของไมค์พร้อมกับมีดวงตาในเกมผีมาอยู่ที่เล็งปืนแล้วก็เปิดดวงตาแห่งการประดิษฐ์ ฉันไม่รู้หรอกว่าเรียกออกมาได้ยังไงแต่ว่าใช้ได้แค่20เท่านั้นถ้าจะใช้V30ขึ้นไปคงต้องออกจากที่นี่ก่อนละมั้ง ดวงตานี้ถ้าเลเวล20ใช้ในการมองจำนวนเลเวล10ใช้ในการเล็งเอาเถอะยิงไปเดี๋ยวกูรู้เอง แซโร่กล่าวกับลาเต้เช่นนั้น ลองยิงงั้นหรอ ลาเต้พูดความสงสัยแล้วก็ลองใช้ตาตามที่แซโร่บอก โอ้ ก็เหมือนมีที่เล็งออกมาคล้ายกับเกมสมัยก่อนเคลื่อนตามไปยังเป้าหมาย เริ่มทำการล็อกเป้าหมาย เสียงหุ่นยนต์ในตาพูดเช่นนั้น เฮ้ยมีเสียงแล้วและมีเสียงด้วยละซีโร่ ลาเต้กล่าวด้วยท่าทางร่าเริง มันใช่สถานการณ์ที่จะมาตื่นเต้นอะไรสนใจการต่อสู้ข้างหน้าก่อน แซโร่กล่าวเช่นนั้นกับลาเต้ พอล็อกเป้าสำเร็จก็จะกลายเป็นสีแดง ทำการล็อกเป้าหมายสำเร็จกรุณายิงได้เลย master เสียงระบบพูดอย่างนั้น เรียกฉันด้วย master ด้วยแหละ ลาเต้กล่าวโดยท่าทางร่าเริงแล้วยิงกระสุนออกไป ส่วนแซโร่ก็ทำท่าเอือมระอา แล้วกระสุนนั้นก็ไปยิงตัว3ตัว ลาเต้ก็มองเข้าไปที่กระสุน เมื่อกี้เห็นกระสุนเลี้ยวได้คิดไปเองหรือไงกัน ลาเต้กล่าวเช่นนั้น ไม่ได้คิดไปเองหรอก ฉันใช้เกมอีกเกมหนึ่งด้วย เกมทาสมีชีวิต เป็นเกมที่ทาสที่ไม่มีชีวิตและไม่ใช่วัตถุให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ แต่ว่ารัศมีที่ต้องยิง100 เมตรถึงจะทำให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตได้ หรือก็คือตอนนั้นแกยิงไปกระสุนมันมีชีวิตมัน มันก็เลยวิ่งไปชนพวกศัตรูที่เห็นระยะตาของมันนะ แซโร่อธิบายให้ลาเต้เช่นนั้น งั้นหรอ ลาเต้กล่าว กลับมาปัจจุบัน พัดช่วยไปสู้ฝั่งซ้ายหน่อยฉันจะจัดการฝั่งขวาเอง ลาเต้กล่าวกับพัดเช่นนั้น ได้จะฮูก พัดกล่าวแล้วก็บินออกไปข้างนอก ส่วนไม้ก็สาดกระสุนเข้าไปอยู่ยิงปืนใหญ่รัวๆไปข้างหน้าเลย ทำให้โกเลมในรัศมีแถวตรงต้องถูกทำลายเป็นจำนวนมาก พัดที่บินไปบนฟ้าก็ได้พุ่งเข้าไปหาโกเลมนก เอาแล้วนะฉันจะฟันคอแกให้ขาดไปเลยฮู้ พัดกล่าวแล้วมีออร่าไฟมาปกคลุมตรงกรงเล็บ เปลี่ยนสภาพฮูกพัด กล่าว จากนั้นออร่าไฟก็ได้เปลี่ยนเป็นมีดมีไฟ ธาตุไฟเปลี่ยนสภาพอีกครั้งจงเปลี่ยนเป็นแมกมา พัดกล่าวเช่นนั้น จากนั้นมีดไฟก็ได้เปลี่ยนเป็นแมกมาแล้วพัดก็บินมาอยู่ตรงข้างหน้าโกเลมอสูรนก30ตัว โกเลมอสูรนกเห็นพัดมันก็ได้รวมพลังกันยิงปีกมีดหินใส่พัดเช่นนั้น สมกับเป็น monster เลยนะฮูกยิงมาในท่าหลบง่ายอีกแล้วนะฮูก พัดกล่าวแล้วก็หลบจากมีดหินนั้น จากนั้นโกเลมอสูรนกก็มองไม่เห็นตัวของพัด พริบตาโกเลมอสูรนกตัวที่อยู่ข้างหลังก็เห็นว่าพัดกำลังจ่อมีดไปที่คอของโกเลมอสูรนกตัวหน้าสุดแล้ว จงคอขาดไปซะฮูก พัดกล่าวแล้วก็ฟันคอโกเลมอสูรนกจนขาด ปกติมีดธรรมดาจะไม่สามารถฟันโกเลมได้ แต่ถ้าเป็นมีดความร้อนสูงอย่างแมกมา บวกกำลังและบวกความเร็ว ก็สามารถตัดความแข็งของโกเลมได้ โกเลมอสูรนกเห็นตัวแถวหน้าถูกบั่นคอไป ก็รีบจะยิงปีกมีดไปที่พัด แต่พัดก็ได้หายไปอีกแล้ว จากนั้นตัวต่อมาก็ถูกบั่นคอไปเรื่อยๆพัดใช้เวลา10วิทั้ง30ตัวก็ถูกจัดการหมดอย่างเร็ว อะไรกันก็แข็งแกร่งอยู่นี่นะ ลาเต้กล่าวด้วยความตกใจ ความเร็วที่ฉันแพ้ทางในทวีปนี้เจออีกแล้วหรอเนี่ยแต่ก็โชคดีนะที่ไม่ได้เป็นศัตรูกัน ไมกล่าวเช่นนั้น เหล่าโกเลมซึ่งเห็นว่าพวกไมกระหน่ำโจมตีพวกมันอย่างเดียว พวกมันก็เริ่มรวมพลังยิงทั้งโกเลมอสูรนกกับโกเลมกางเขนที่มี 2,000 ตัว ซึ่งปัจจุบันก็จัดการเหลือ 4,000 ตัวแล้ว มาแล้วหลบไม่พ้นแน่ ท่านี้ที่ทำให้พวกฉันตาย พัดกล่าวเช่นนั้นกับทุกคน ทำไงดีล่ะ ลาเต้กล่าวด้วยความวิตก และกระสุนก็พุ่งมา 4,000 ดอกทั้งปีกมีดทั้งลูกศรวายุและเส้นสลิงวายุก็ปนกันมา ไมค์ก็ทำหน้าลำบากใจ อย่างน้อยป้องกันตรงข้างหน้าได้ก็น่าจะพอแล้ว ไมค์ค้นหมวกแล้วเอาปืนยิง missile ออกมาพร้อมกันนั้นก็กระทืบเท้าด้วยเพื่อเรียกเสาหินมาป้องกันด้วย ไม่ ลาเต้กล่าวด้วยน้ำตา ไมค์กับ พัด ก็เหงื่อตกออกมา จากนั้นคนผู้หนึ่งก็ได้ยิ้ม มาแล้วสินะ จากนั้นก้อนดำๆเล็กๆที่ปนอยู่กับทัพโกเลมก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ แล้วระเบิดก็ได้กลายเป็นพายุเพลิง พายุเพลิงนั้นก็ได้รวมสอนมีดสลิงเพิ่มแรงหมุนพายุเข้าไปอีก ก็เห็นไม่ใช่สักทีนึกว่าจะล้มเหลวไปซะแล้ว ไมค์กล่าวกับท่าของซีโร่ กลับมาเหตุการณ์ตอนที่แซโร่ทดลอง มีอุปกรณ์บูมเมอแรงระเบิดสรวายุ จะทำอะไรกันแน่ ไมค์ถามแซโร่เช่นนั้น ฉันจะใช้อันนี้ติดกับบูมเมอแรงถ้าโยนมันไประเบิดก็จัดการศัตรูไม่ได้มาก แต่ถ้าติดธนูพายุก็จะเป็นระเบิดเพลิงพายุถึงอย่างนั้นมันก็มากขึ้นอยู่ ซีโร่หยุดพูดเพราะไมค์กับลาเต้ทำหน้างงว่ามัน จะจัดการได้เยอะจริงหรอ งั้นเรามาทดสอบกันดีกว่า จากนั้นแซโร่ก็ขว้างบูมเมอแรงไปแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่รู้ๆกันตึกพังไป50ตึก แรงเกินคาดนะ แต่ว่ามันจะแรงขึ้นกว่านี้อีกถ้ารวมกับ2อย่างนี้ กลับมาปัจจุบัน อย่างแรกคือเอาธาตุของพวกมันมารวมกัน จากนั้นระเบิดพายุเพลิงก็หลอมรวมกับอาวุธของพวกโกเลม มันจะเป็นแค่พายุธรรมดาแต่ว่าถ้ารวมของพวกมันแล้วก็ หมายนึกคิดพูดของซีโร่ แล้วตรงหน้าก็มีพายุเพลิงขนาดยักษ์ย้าย ก็จะกลายเป็นทอร์นาโดเพลิงไงละ คำพูดของแซโร่ที่หมายนึกในใจ จริงด้วยกลายเป็นทอร์นาโดจริงด้วย ไมตาค้างกล่าวเช่นนั้น ทอร์นาโดนั้นก็ได้ดูดพวกโกเลมเข้าไป จากนั้นความร้อนและอาวุธของพวกมัน ก็ได้ทำให้มันพวกมันแตกละเอียด ความสามารถที่สอง ไมได้ยินเสียงซีโร่พูดเช่นนั้น จงออกมาชะธาตุเปลี่ยนเป็นชีวิต แซโร่กล่าว จากนั้นทอร์นาโดที่หมุนอยู่ก็พูดออกมาได้ ยาฮ่าฮ่า นายท่านจะให้ฉันทำอะไร ก่อนอื่นพักพวกมันให้ลดจำนวนพวกมันมากที่สุดแล้วกัน แซโร่กล่าวกับทอร์นาโดเพลิงชีวิตนั้น รับทราบ ก่อนอื่นขออธิบายทอร์นาโดก่อนทอร์นาโดไม่ได้มีแค่อันเดียวนะแต่มันมี5ทอร์นาโดเลย รับทราบ ทอร์นาโดทั้ง5ตัวนั้นประสานเสียงกันพูดเช่นนั้น ตายซะพวกแก ทอร์นาโดก็วิ่งเข้าไปหาพวกโกเลมแล้วดูดมันเข้ามา ทำไมพวกโกเลมมันลดจำนวนไปเรื่อยๆแล้วแซโร่ก็นั่งอยู่บนหลังคารถด้วยท่าทางเหนื่อย เหนื่อยหน่อยนะมายื่นน้ำมาให้แซโร่ ไม่นึกว่าจะใช้ประโยชน์จากพวกมันนะเนี่ยฮู้ พัดกล่าวเช่นนั้นด้วยความชื่นชม ทำไมพวกเธอถึงไม่ถามอะไรเลยล่ะสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าแท้ๆแซโร่คิดในใจเช่นนั้น ในสงครามก็เคยเห็นแบบนี้อยู่นะ แต่ว่าไม่เคยเห็นใครทำได้ใหญ่ขนาดนี้เลย ใช้ประโยชน์จากพวกมันได้เยี่ยมเลยนะฮู้ พัดกล่าวเช่นนั้น อ๋อค่ะมีคนอื่นทำแบบนี้ได้ถึงได้ไม่ตกใจกันสินะ แซโร่คิดในใจเช่นนั้น ทำไมไม่บอกฉันก่อนนะหัวใจจะวายตายอยู่แล้ว ลาเต้กล่าวกับแซโร่เช่นนั้น บอกอะไรแซโร่ทำหน้างงถามกลับลาเต้เช่นนั้น มีท่าสกัดแบบนี้ไงไม่ได้บอกเลยไม่ใช่หรอ ลาเต้กล่าวเช่นนั้น หาตอนทดลองก็บอกไปแล้วไม่ใช่หรอว่าแต่แกก็เห็นอยู่ชัดๆเลยไม่ใช่หรอระเบิดตึกนะ แซโร่กล่าว ฉันไม่ ลาเต้กล่าวและเบาเสียงลง จะว่าไปฉันก็คิดถึงแต่เรื่องออกนี่ว่ารู้สึกตัวชัดๆเมื่อตอนเกิดระเบิดเท่านั้น ลาเต้คิดในใจ เหมือนจะไม่ได้ฟังจริงๆด้วยละ WWW ลาเต้หัวเราะกลบเกลื่อนเช่นนั้น ซีโร่ก็ทำหน้าเอื่อมระอา
เรื่อง D.B.WO ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีจ้า